ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่ช่อง Føxy høbbies เฮ้ยไม่ใช่สิ จะเป็นบอนนี่ Dc2 เหมือนเดิมแต่ครั้งนี้จะทำการบอกว่า โอเค ตอนนี้เดี๋ยวจะมาสอนหาโมเดลแซนพวก Undertale หรือ Five Nights at Freddy's นั่นเองขั้นแรกให้เข้าไปที่ Google แล้วให้กดค้นหา แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้อย่างเงี้ย อย่างเช่น เนี่ย Undertale Dc2 VK เนี่ยทุกคน แล้วให้มันจะขึ้นแบบนี้มา แล้วให้ทุกคนกดอันไหนก็ได้ ให้กดอันนี้อย่างเช่นอันนี้ สำหรับคนที่ยังหาโมเดลไม่เป็นเท่านั้นนะ เข้าดูคลิปนี้ได้
ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยจะได้เห็นเลยว่าโบ๊ทกับวอร์มอัพอ่ะเคยถ่ายคลิปด้วยกันนะคะ แล้วยอดวิว 4 ล้านวิวอ่ะทุกคน
เพลงเหรอ
ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคย
ไม่4 ล้านวิว
เคยได้แบบมาถ่ายคลิปด้วยกันอีกเลยนะคะวันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดวันนี้เขาไม่ได้ไป
รอก่อนนะ มันจะขึ้นรูปหน้าตาแบบหน้าแบบนี้
นะคะพอดีเราก็เลยโทรชวนน้องวอมนะคะให้มาออกช่อง
ขึ้นหน้าตาแบบนี้
แต่ตอนนี้นะคะ
แล้วมันก็จะมีพวกโมเดลอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นพวกโมเดล
ครั้งนี้นะคะ
เอาไว้
แล้วท่านผู้ชมนะคะจะได้
สำหรับ ทำการ์ตูน
นะคะเดี๋ยวเราไปรอดูกันค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะบ๊ายบาย